กายภาพบำบัด พาย่างแล้ว บัดนี้ต้องกายภาพบำบัด แกว่งแขน เฮ็ดแขน ค่อยๆ เฮ็ดจั่งซั้นล่ะ เฮ็ดจั่งซี้ จั่งซั้นล่ะ ซั้นล่ะ อาบน้ำให้เรียบร้อย พาย่างเรียบร้อย มื้ออื่นนี่ก็ถือว่าได้ไปอุดคอแล้ว มื้ออื่น ให้ยายเมืองเห็น ให้ลูกชายน้อยลูกชายใหญ่เห็น ว่าแม่ดีขึ้นหลายแล้วเดี๋ยวนี้ มีแต่อยากไปลกหญ้าเขาว่าซั่นว่า เรียกว่าอย่าเพิ่งไปเฮ็ดอะไรเท่าซั่นหญ้าเขา กะยามันฉีดยาแล้วเนาะ อยากเมือบ้าน ทำความสะอาดบ้านว่าซั่นเด้อว่า <laughs> เอา คนขยันเอาอย่างเดียว งานอย่างเดียว เอา คุย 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 ไปยังได
ไปทาง
ไปวางได
เปิดขึ้น
เปิดขึ้น
มันเป็นไปของมัน เปิดไฟ เปิดทาง
เปิดหน้าต่าง
แล้ว
เป็นยังไง ถามยายเมืองนี่ เป็นยังไงยายเมือง
ยายเมือง
ร้านอาหาร ร้านอาหารเป็นยังไง ว่าไป มื้อนี้ถ่ายมื้อนี้โดยเฉพาะเลย วันที่ 21 มื้อนี้ เช้าวันที่ 21 เด้อมื้อนี้ เป็นจั่งใดอีแม่มว่าได้ไหม อีแม่ม ลูกหลา บุญน้อยซั่นว่า บักงอน อีปลายฟ้า คิดฮอดหลาย คิดฮอดอยู่ว่าแม่ โอเค แค่นี้นะ โอเคนะ